เอานะครับ ตอนนี้เราใช้ระบบการ ให้น้ำเหมือนกันนะครับผ่านปั๊ม6แรงนะครับ มีผู้ช่วย2ตัวสีขาวกับสีดำด้วยสมมติ Snowy Black Brown นะที่เห็นอยู่ก็คือเป็นการอัดเข้าไปสู่สปริงเกอร์นะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแรงการอัดมันจะได้ประมาณไหนกับปั๊มขนาด6แรงม้าอันนี้นะครับ อันนี้ตั้ง slow อยู่นะครับ เร่งแล้วครับ เร่งแล้ว มาดูกัน โน่นครับน้ำออกแล้วเริ่มออกแล้ว เริ่มทยอยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนหัว ก๊อกดูนะครับว่า รอบนี้ตอนนี้เราใช้วิธีการ แบบ ให้มันออกเป็นสเปรย์ฝอยๆนะครับ เริ่มแล้วเริ่มออกแล้ว เริ่มฝอยแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าฝอยยังไง นี่ อย่างนี้นะครับ เป็นการให้2ระบบนะครับระบบหนึ่งก็คือให้ทางสปริงเกอร์ อีกระบบหนึ่งก็คือปล่อยในผิวดินอย่างที่เคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้ว เป่าผิวดินนี้ก็คือเป็นการทำให้ดินมันชุ่ม ส่วนสปริงเกอร์ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นการทำให้ ปลายยอดของผักกูดเนี่ยเขาได้รับน้ำนะฮะ นี่ครับ สปริงเกอร์ก็จะมี2แบบนะครับเป็นลักษณะหัวตะวันแบบนี้นะฮะ ที่ฝอยมากับอีกลักษณะหนึ่งก็คือสปริงเกอร์แบบเฉียง180 องศาแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะนี่เราลองเดิน นะ เขาก็จะเริ่ม มีแรงปั๊มอัดขึ้นมาให้ฝอย มากขึ้น ลักษณะแบบนี้เลย แต่ผมกำลังมีความคิดว่าผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ดูว่าน้ำจะออกเป็นยังไง ฮะ เดี๋ยวต้องตั้งกล้อง เพื่อจะทำการทดลองเปลี่ยนดูว่าพอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย น้ำมันจะวิ่งได้ประมาณไหนยังไง จากฝอยๆอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตั้งกล้องตรงนี้ดีกว่า แป๊บนึง อยู่ตรงไหนก็โดนน้ำเดี๋ยวนะ ลองบนนี้ดู มีเสียงดังนิดหน่อยนะครับแต่ว่า เอาละ ประมาณนี้ มาลองดูกัน สีแดง เป็นไงบ้าง ไหม น่าจะดีกว่านะครับ นะครับ ระหว่างหัวฉีดแบบ ตะวันกับ หัวฉีดแบบ สปริงเกอร์มินิเนี่ยตัวสปริงเกอร์มินิจะให้น้ำเป็นลักษณะเป็นหยด เล็กๆได้มากกว่าหัวฉีดแบบ ตะวันแบบตะวันก็จะแผ่เป็นฝอยสวยนะฮะ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะต้องการปริมาณน้ำยังไงแต่ฝั่งนี้ผมอยากได้น้ำให้มันค่อนข้างที่จะเป็นหยดตกลงถึงพื้นดีกว่าอย่างเงี้ยได้น้ำเยอะ แต่ถ้าเป็นหอยตะวันหัวตะวันเนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไรมันจะฝอยเนี่ยฮะดูอย่างนี้เป็นน้ำดีเลยแต่ฝั่งนี้จะเป็นฝอย ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นหัวอย่างนี้ให้หมดดีกว่า ไม่รู้จะถึงดีหรือเปล่า เหมือนเครื่องมันจะ พุ่งดี ไม่ค่อยนั่นมาก ยิ่งฝั่งนู้นโอ้โหเลยแผ่อลังการมากเลย ดูนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะของมันจะอย่างนี้เลย จริงรัศมีขนาดนี้ก็ผมก็ว่าโอเคแล้วแหละ เหมือนจะน้ำจะโอเค ก็ได้อยู่นะ เอาจริงแล้วได้ไหมถามว่าได้ไหมได้ สเปรย์ฝั่งนี้ก็โอเคอยู่ เรามาลุ้นกันนะครับว่าภายในอาทิตย์นี้หลังจากให้น้ำระบบนี้แล้วเนี่ย กูดแปลงนี้จะตอบสนองต่อการได้น้ำอย่างนี้ยังไงนะดูจากต้นมันนะครับนี่คือต้นมันเลย นะฮะนี่คือระบบสปริงเกอร์แบบที่บอกมานะ นี่ตรงนี้ นะอย่างที่เห็นเลยฮะ น้ำทั่วถึงเลยนะครับแม้กระทั่งว่ามินิสปริงเกอร์แบบนี้นะฮะ ตรงนี้เราก็ ปีกผีเสื้อนะครับ แต่ดูปีกผีเสื้อแล้วโอเคเลยกระจายทั่วแม้กระทั่งต้นลำไยคิดตันตรงนี้ก็จะมีปีกผีเสื้อเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ ตอบโจทย์ของ การให้น้ำ อย่างนี้ได้นะ ได้ทั้งผิวดินแล้วก็ได้ทั้งเรือนพุ่มฮะ พุ่มด้วยเป็นลักษณะของพุ่ม นะ ตรงนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน นี่ครับ ผมจะพาเดินดูทั่วๆครับไอ้ตรงนี้ลักษณะเป็นมันไม่ใช่เรียกมินิสปริงเกอร์นะแต่มันเป็นหัวพ่นน้ำแบบตะวันก็คือกระจายออกข้าง มันบีบสองข้างเหมือนผีเสื้อเหมือนกันเป็นผีเสื้อใหญ่ ถ้าดูลักษณะแล้วก็คือผีเสื้อใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์ย่อย เล็กๆ ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าดูจาก น้ำที่แพนออกมา มีปริมาณน้ำที่เยอะกว่า เดี๋ยวนะครับนี่คือภาพทั้งแปลง เป็นภาพทั้งแปลงของสปริงเกอร์นะฮะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดู เพราะว่าดูแล้วเหมือนมันจะ ปริมาณน้ำมัน เทียบแล้วเป็นยังไง เหมือนฝั่งนู้นน้ำจะพุ่งเป็นลักษณะ เหมือนน้ำจะออกนั่นกว่านะไหนไหม รัศมีของพุ่มของน้ำที่ตกดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้เราต้องเปลี่ยนเป็น หัวหมุนนี่สักตัวตัวนี้ เรามาดูกัน เดี๋ยวผมต้องตั้งก่อน ต้องตั้งกล้องก่อน เห็นหรือเปล่าตั้งแงนดีกว่า ก็คือน้ำจะเป็นหยดกว่า คือดูลักษณะแล้วอาจจะหัวพุ่งดูแล้วเหมือนกับว่าจะไม่มีปริมาณน้ำเยอะนะฮะ แต่จริงๆแล้วหยดน้ำของเขาจะใหญ่กว่าทำให้ถ้าเปิด ในลักษณะของครึ่งชั่วโมงเนี่ย หัวสปริงเกอร์แบบมินิสปริงเกอร์หมุนเนี่ยน่าจะปล่อยให้น้ำออกมาได้มากกว่าสปริงเกอร์แบบแสงอาทิตย์ซึ่งมีความฝอยเยอะ คือในกรณีที่มีลมนะฮะผมคิดว่า ถ้าเป็นในกรณีที่มีลมเนี่ย หัวสปริงเกอร์แบบนี้จะดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้หมดเลยดีกว่าครับผมลองดูมันจะเหลือกี่อัน